กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งหัวข้อมื้อนี้ปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้ คือเรื่องใด ปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้ คือเรื่องใด โอ้เรื่องความรักเนาะจ้ะเนาะปัญหา ที่เจออยู่ตอนนี้คือเรื่องใดคือเรื่องความรักเนาะจ้ะเนาะ ความรักเป็นหยังคือรักกันดีอยู่สองถ้วยขึ้น โอ้ เอ่อเป็นเป็นเรื่องความรักเนาะจ้ะเนาะ รักเดียวใจเดียวแหมจ้าต้องบอกจั่งซั้นแฟนผู้ใดน้อนี่พลังงานผู้ใดเนาะดีขนาดเลยจ้า เพราะว่า รักเดียวใจเดียวอะจ้าอือบางคนก็เริ่มต้นคบหาดูใจกันเนาะจ้าเนาะไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นก็เป็นการเริ่มต้นคบหาดูใจกันเนาะจ้าเนาะในเรื่องความรักผู้ลางคนก็อยู่กันแล้วเนาะจ้าเนาะแต่ว่าเป็นรักเดียวใจเดียวจั่งซี้แหมจ้า แต่ว่าก็มีความอึดอัดเกิดขึ้นเนาะจ้าเนาะ ในคนสองคนนี่ล่ะระหว่างคนสองคนนี่มีความอึดอัดเกิดขึ้น อืมอึดอัดเรื่องการลงทุนบ่จ้าเออได้เอาเงินไปลงทุนอิหยังบ่น้อนี่เออรอมันผลิดอกออกผลบ่จ้าต้องบอกจั่งซั้นเออ อาจสิใช้เวลาแหน่เด้อจ้าเด้อ อ่า รอการผลิดอกออกผลนี่ไพ่ใบนี้ขึ้น คือต้องใช้เวลาอยู่ แล้วก็การรอคอยของเจ้าก็สิสิ้นสุดลงเร็วๆนี้ล่ะจ้าต้องบอกจั่งซั้นสิ่งที่เจ้าไปลงทุนลงแรงเนาะจ้าเนาะอาจสิเอ่อการเกษตรเกี่ยวกับการเกษตรก็ได้ช่วงนี้เฮ็ดนาเนาะจ้าเนาะช่วงนี้บอก ไถคาดนาก็ว่ากันอืมต้องบอกจั่งซั้นเอ่อกำลังเฮ็ดนากำลังเอ่อทำสวนจั่งซี้เนาะจ้าเนาะช่วงหน้าฝนฤดูฝนเนาะช่วงนี้ก็เลยเออต้องบอกจั่งซั้น เอ่อการรอคอยก็สิสิ้นสุดลงต้องบอกจั่งซั้นเลย แล้วก็สิเป็นไปด้วยดีนำต้องบอกจั่งซั้นการรอคอยของเจ้าเออ สิ้นสุดลง Judgment ก็เลยเออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นหมดแล้วเจ้าเฮ็ดอิหยังเนาะจ้าเนาะต้องบอกจั่งซั้น ท่านก็สิช่วยเหลือคุ้มครองเจ้านั่นล่ะเออ บ่ว่าสิเป็นการงานความรักต้องบอกจั่งซั้นพันไพ่ Judgment ขึ้นก็เลยเออเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะจ้าเนาะสิคอยปกปักรักษาคุ้มครองเจ้านำ เอ่อการรอคอยของเจ้าก็สิ้นสุดลงต้องบอกจั่งซั้นเลยเอออาจสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซี้อาจสิทำสวนเนาะจ้าเนาะฤดูฝนช่วงนี้ก็เลยเออต้องบอกจั่งซั้น น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์นะจ้าต้องบอกจั่งซั้นมีน้ำมีท่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะจ้าเนาะต้องบอกจั่งซั้นเลย เฮ็ดอิหยังก็สิประสบผลสำเร็จแต่ว่ามันอาจสิช้าแหน่เนาะจ้าเนาะอันนี้ก็มีความอึดอัดอาจสิใจร้อนแหน่ซั้นนะจ้าเออต้องบอกจั่งซั้น อ้าวผู้ใดมักการอ่านไพ่ของข้อยฝากกดไลก์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆให้นำนี้เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า